โอ้ เนี่ยจับปลาข่อนฮะ นี่ ได้เยอะแล้วนี่ เป็นครุเลย นี่พาไปจับปลาดุกฮะ หมดเลยหรือ ฮะ ตามรวนหมดเลย นี่ฮะ มันอยู่ตามรูนี่ปลาดุก เดี๋ยว
ต้นหัวนี่นะ
เดี๋ยวครับ เจอแล้ว เจอแล้ว
ดู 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 ดู
เอา
ดู เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เป็นหมื่น จาก จาก
ลูกปลาดุก
<laughs> นี่ไง ไอ้จะถือคอนเทนต์เอง
นี่ จำยากครับ อยู่ตามรู
อู้ วันนั้นลงลูกมือวันนี้ แต่ลงลูกมือวันนี้
เด้
เด้ อู้ อู้ เออ นี่มันไหน มันไหน
อู้ อู้ ประมาณ 10,000 ตัว อู้ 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 บาดมือ ลูกตะน้ำหมดเลย ถูสายตัวนี้ อู้ อู้
ปิดไว้ ปิดไว้ให้มันเข้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เออ นี่ว่ากลม
นี่จะหาตามตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสระ เดี๋ยวมันก็มีนะ โอ้ มดแดง นี่ไง อู้ อู้ ใคร ยาเดียว หลายตัว
อู้ ต้นนี้ ต้น มาถ่ายต้นนี้เลย
อู้
นี่ครับ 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 อู้
เอา
เป็นหมื่น
เก็บ
อู้ อู้
นี่ นี่
เออ ตรงไหนก็มี
นี่ นี่ เหยียบ
หมดโคลนหมด
กับดักนกนี่ นกมันเดินเข้าไปเรียบร้อยเลย เรียบร้อยโรงเรียนจีน
พอเนี่ยเปลือม
จ้ะ เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพอก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิดน้ำออกค่อยเอามันจริงๆ
เยอะแยะทั้งหมด
เอา เนี่ย ไปดูผลงานครับ หนึ่งครุ เต็มๆ ประมาณ 5 กิโล
แป๊บเดียว เยอะตัว มัน
นี่
เอาบัตรที่นี่
ปลาดุกนะ มีปลาช่อนด้วย เดี๋ยวค่อยไปล้างที่บ้านครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงครับ ไปล้างที่บ้านให้สะอาดแล้วก็ให้ดูอีกทีนึงครับ
อุยะ อัว อัว อัววะ